แต่งงานได้แค่วันเดียว แต่แม่สามีกลับยื่นสมุดบัญชี พร้อมเรียกค่าเช่าบ้านเดือนละ 15,000 และปรับอีก500ถ้าจ่ายช้าเพียง1 วัน เธอคิดว่าจะทำอย่างไร เมื่อบ้านที่ควรเป็นที่พักใจ กลับกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวกว่าที่คิด เพิ่งแต่งได้วันเดียว ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านช่องหน้าต่าง กลิ่นดอกมะลิลอยจางในอากาศ ฉันตื่นขึ้นในบ้านใหม่ที่ไม่คุ้นเคย เสียงฝีเท้าแม่สามีดังแผ่วบนบันได ฉันรีบลุกไปยืนรอตรงหน้าประตูห้อง หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล แม่สามีมองฉันด้วยสายตานิ่งเฉียบ ริมฝีปากของท่านขยับช้า แต่คำที่ออกมาคมเหมือนมีด ค่าเช่าบ้านเดือนละ 15,000 เสียงของท่านราบเรียบจนน่ากลัว ฉันยืนนิ่งขนลุกไปทั้งแขน จ่ายช้า1 วันปรับ500ประโยคนี้กระแทกหัวใจฉันเต็มแรง ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศหายไปทั้งห้อง ฉันมองไปรอบบ้าน ผนังสีขาวกลับดูเย็นชา แสงแดดที่ลอดม่านกลับแสบตา กลิ่นอาหารเช้าที่ลอยมาตามลม กลับทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้ ฝ่ามือของฉันเย็นเฉียบ ปลายนิ้วสั่นจนต้องกำแน่น หัวใจเต้นเร็วกว่าเดิม เหมือนจะหนีออกจากอก แม่สามีส่งสมุดบัญชีเล่มเล็กมาให้ ปลายนิ้วของท่านแตะหลังมือฉันเพียงเสี้ยววินาที แต่ความเย็นนั้นไหลทะลุเข้าเส้นเลือดเหมือนน้ำแข็ง ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเอียงไปช้าๆ เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดขึ้น ดังจนเหมือนตอกย้ำทุกวินาทีที่ฉันติดอยู่ที่นี่ สายตาของท่านยังคงเฉียบคม เหมือนกำลังทดสอบบางอย่างในใจฉัน เหมือนรู้ว่าฉันไม่มีที่ให้ไป ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นผงซักฟอกจากผ้าม่านตีขึ้นจมูก แสบจนต้องกระพริบตาที เสียงสั่นในอกค่อยๆชัดเจน ความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความแน่นอึดอัด เหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบหัวใจฉันไว้ ฉันก้มลงมองแหวนแต่งงานบนนิ้ว แสงมันสะท้อนจนวูบวาบ ราวกับกำลังถามฉันว่า ชีวิตหลังแต่งงานที่หวังไว้มันควรเป็นแบบนี้หรือไม่ ความอึดอัดเริ่มคลี่ตัวเป็นความร้อนที่วิ่งขึ้นคอ ดวงตาร้อนเผาจนน้ำตาคลอ แต่ฉันพยายามกลืนมันลงไป เสียงแม่สามียังดังต่อเนื่อง แต่ฉันแทบฟังไม่รู้เรื่องอีกแล้ว เหมือนเสียงทั้งหมดถูกกลบด้วยความตึงเครียดที่ตีดังในหัว ฉันหันไปมองประตูบ้าน แสงจากภายนอกส่องเข้ามาเป็นเส้นยาว เหมือนทางออกเดียวที่ยังเหลืออยู่ และในวินาทีนั้นเอง ฉันรู้สึกได้ถึงแรงบางอย่าง ผลักให้ขาก้าวไปข้างหน้า ฉันก้าวออกมาอย่างช้า แต่หัวใจกลับวิ่งเร็วจนแทบหลุดจากอก เสียงลมหายใจดังในหูเหมือนคลื่นซัด พื้นไม้ใต้น้ำหนักเท้าดังเอียดเบาๆ แม่สามีมองตามด้วยสายตาที่ยากจะอ่าน เหมือนกำลังรอว่าฉันจะเลือกอยู่ หรือจะเลือกหนี ฉันไม่กล้ามองตอบ สายตาของท่านเหมือนเงามืดที่เคลื่อนตามมา ทำให้ต้นคอฉันเย็นวาบ ปลายนิ้วสัมผัสลูกบิดประตู โลหะเย็นเฉียบจนน่าตกใจ เหมือนโลกภายนอกกำลังเรียกให้ฉันออกไป ลมจากรอยแยกของประตูพัดใส่หน้า กลิ่นแดดกลิ่นฝุ่น และกลิ่นอิสระบางอย่างปลิวเข้ามา ทำให้ฉันเผลอสูดลมหายใจลึกขึ้น ข้างหลังฉันคือความเงียบ ความเงียบที่หนักจนเหมือนก้อนหินทับอยู่บนบ่า ฉันรู้ได้ทันทีว่าแม่สามีไม่ได้หยุดมอง เสียงรองเท้าของฉันลากบนพื้น ทำให้ความกลัวค่อยๆเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่น เหมือนหัวใจเริ่มจำได้ว่าฉันก็มีบ้านให้กลับ ฉันหมุนลูกบิด เสียงคลิกเบาๆดังเหมือนสัญญาณเปิดประตูชีวิตใหม่ แรงลมภายนอกพัดกระทบหน้าแรงกว่าเดิม เหมือนอ้อมกอดที่ฉันคิดถึงมานาน ก้าวแรกออกนอกตัวบ้าน ทำให้เข่าฉันสั่นเล็กน้อย แต่ความกลัวไม่ได้ดึงฉันกลับ มันผลักฉันให้เดินต่อไป ด้านหลังมีเสียงขยับเบาๆ เสียงเสียดสีกับผนัง เหมือนมีบางคนกำลังก้าวตาม ฉันไม่กล้าหันกลับไป ลมหายใจเริ่มถี่ ฝ่ามือชื้นไปทั้งสองข้าง หัวใจร้องเตือนว่า ถ้าหันกลับตอนนี้ อาจไม่มีโอกาสก้าวออกมาอีกครั้ง ฉันเร่งฝีเท้า ลมเช้าพัดแรงขึ้น ปลายผมสะบัดจนคอเสียวาบ แต่ความรู้สึกนั้นกลับทำให้ฉันมั่นใจขึ้น เสียงเบื้องหลังเงียบลง เงียบจนผิดปกติ เงียบจนเหมือนบ้านหลังนั้น กำลังกลืนทุกเสียงไว้ ฉันข้ามประตูรั้วบ้าน เหล็กเสียดสีกันทำให้เกิดเสียงแหลม เสียงนั้นดังพอจะสะกิดเส้นประสาท ถนนตรงหน้าว่างเปล่า แต่แสงแดดสะท้อนพื้นจนสว่างจ้า เหมือนบอกให้ฉันรีบไปเร็วที่สุด ฉันหายใจแรง แต่ก้าวยังคงมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเริ่มอุ่นขึ้น เมื่อภาพบ้านแม่ลอยเข้ามาในหัว กลิ่นกับข้าวที่คุ้นเคย เสียงหัวเราะของแม่ สัมผัสอุ่นบนไหล่ ทุกอย่างเรียกให้ฉันกลับไปหา แต่ทันใดนั้น เสียงประตูบ้านสามีดังปังลั่นจากด้านหลัง แรงกระแทกทำให้ไหล่ฉันสะดุ้ง ขนลุกซู่ไปทั่วแผ่นหลังทันที เสียงฝีเท้าที่ก้าวออกมา หนักเร็วชัดเจน ทุกก้าวเหมือนกระแทกลงบนความกลัวของฉัน ฉันหยุดหายใจชั่ววินาที ก่อนที่สัญชาตญาณจะผลักฉันให้รีบเดินเร็วขึ้น เร็วขึ้นกว่าเดิม เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่าง ที่ฉันไม่กล้าหันกลับไปมอง ลมหายใจฉันดังสะท้อนในอก เหมือนหัวใจวิ่งนำร่างกายไปก่อน เท้ากระทบพื้นถนนอย่างรีบเร่ง แรงกว่าสิ่งที่ฉันเคยทำในชีวิต ลมเช้ากลายเป็นลมอุ่น เพราะความร้อนในร่างกายที่ไหลมาแทนที่ แต่หลังคอยังเย็นวาบ เหมือนเงาของคนด้านหลังยังตามมาไม่ห่าง เสียงฝีเท้ายังคงดัง ดังพอให้ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ภาพหลอน ดังพอให้สัญชาตญาณเตือนว่า ถ้าฉันช้าลงแม้ครึ่งก้าว บางอย่างจะตามทันแน่นอน กลิ่นแก๊สฟอร์ดอุ่นจากแดดปะปนกับกลิ่นฝุ่นที่ลอยขึ้นตามแรงเหยียบทำให้ปอดฉันแสบ แต่ฉันยังคงไม่หยุด ฉันมองตรงไปข้างหน้า ดวงอาทิตย์เริ่มสูงขึ้น แสงสะท้อนจนตาพร่า แต่ฉันยังต้องวิ่ง แม้ขาจะเริ่มล้า หัวเข่ากระตุก ข้อเท้าปวดร้าว แต่ทุกเสียงจากร่างกายถูกกลบด้วยเสียงเดียว เสียงรองเท้าของใครบางคน ที่ยังคงวิ่งตามมาไม่ห่าง ลมพัดผ้าม่านบ้านหลังหนึ่ง จนเกิดเสียงแผ่วเหมือนกระซิบ เสียงนั้นทำให้ฉันรู้ว่าฉันยังอยู่ในโลกจริง ไม่ใช่ฝันร้าย และฉันต้องหนีให้พ้น ฉันรีบเลี้ยวเข้าซอยข้างหน้า ซอยแคบจนเงาจากหลังคาบ้านสองฝั่ง ทับลงบนตัวฉันเหมือนกำแพง อากาศในซอยอับและเหนียวเหนอะแต่ก็ยังดีกว่าการหยุด เสียงฝีเท้าด้านหลังชะงักเล็กน้อย เหมือนอีกฝ่ายไม่คุ้นทางนี้ฉวยโอกาสนั้นฉันเร่งฝีเท้า จนปอดแทบไหม้กลิ่นอาหารเช้าจากบ้านในซอยลอยมา กลิ่นข้าวต้มกลิ่นหอมกระเทียม แต่กลับทำให้ท้องฉันหดเกร็ง เพราะความกังวลอัดแน่นในท้อง ฉันยังไม่กล้าหันหลัง แต่ความรู้สึกบางอย่างบอก ว่าระยะห่างเริ่มเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เมื่อพ้นปากซอย แสงแดดกลับมากระแทกหน้า แรงจนต้องยกมือบัง เหงื่อไหลลงขมับจนแสบตา ฉันเห็นป้ายรถเมล์อยู่ไม่ไกล หัวใจเต้นแรงขึ้นอีก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะหวังว่าจะมีคน ที่จะทำให้ฉันไม่ต้องเผชิญหน้ากับเขาเพียงลำพัง ฉันเร่งก้าว ลมหายใจสั่น เสียงรถที่วิ่งผ่านดังปะทะโสตประสาท เสียงแตรเสียงลมเสียงเครื่องยนต์ประทุขึ้นจนทำให้หัวฉันมึน แต่เสียงทั้งหมดนั้น ยังไม่ดังพอจะกลบเสียงก้าวเท้าหนักๆที่กลับมาใกล้ขึ้นอีกครั้ง ฉันกัดฟัน พยายามก้าวต่อ แต่แล้ว เงาร่างหนึ่งทอดยาวลงบนพื้นด้านหน้า ยาวช้าๆก่อนจะทับเงาของฉันอย่างพอดี หัวใจฉันหยุดชั่วขณะ ความเย็นวาบไหลลงกระดูกสันหลัง เหมือนถูกน้ำแข็งสาด ฉันรู้ทันที ว่าเขามายืนไม่ห่างจากฉันแล้ว ใกล้กว่าที่คิด ใกล้กว่าที่ควรเป็น ลมหายใจของเขาหนัก จนฉันได้ยินแม้ไม่ได้หันหน้าไปมอง ถนนตรงหน้าฉันยังยาว แต่ข้างหลังกลับเป็นกำแพงอึดอัด ที่เดินตามฉันมาพร้อมลมหายใจนั้น และในวินาทีที่ฉันกำลังจะตัดสินใจ ว่าจะวิ่งต่อ หรือจะหันกลับไปเผชิญหน้ากับความจริง เสียงทุ้มต่ำของเขาก็ดังขึ้น ดังจนความร้อนในอากาศสั่นไหวรอบตัวเธอคิดว่าจะหนีไปไหน เสียงนั้นทุ้มต่ำ ชัดเจน และเย็นจนแทงเข้าหู ร่างฉันแข็งทื่อ กล้ามเนื้อทุกส่วนเหมือนถูกดึงให้หยุด ลมหายใจติดอยู่กลางอก เหมือนมีบางอย่างหนักทับลงมา ฉันไม่กล้าหันไป แต่ความร้อนจากแสงแดด กลับถูกแทนที่ด้วยความเย็นเฉียบจากด้านหลัง เย็นเหมือนเงามืดกำลังคืบคลานเข้ามา สายลมเงียบลงทันที เหมือนโลกทั้งถนนหยุดเคลื่อนไหว มีเพียงเสียงหัวใจของฉัน ที่เต้นแรงจนดังเหมือนลั่นอก ฉันพยายามสูดลมเข้าปอด แต่ลมเหมือนติดคอ ทุกการกลืนยิ่งทำให้ความกลัวหนักขึ้น ฝ่ามือฉันกำชายเสื้อแน่น แรงจนเล็บจิกเข้าผิว เพื่อให้ตัวเองยังรู้ว่าฉันยืนอยู่บนพื้นจริงๆเสียงฝีเท้าของเขาขยับเข้ามาอีกก้าว เพียงก้าวเดียว แต่ดังก้องเหมือนค้อนเหล็กกระแทกหิน กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของเขาลอยมา กลิ่นที่ฉันคุ้นเคยเมื่อวาน กลิ่นที่ฉันเคยคิดว่าอบอุ่น แต่ตอนนี้ มันกลับเย็นเหมือนควันจากก้อนน้ำแข็ง เขาไม่ร้องเรียกชื่อฉัน ไม่อธิบาย ไม่ถาม มีแค่เสียงลมหายใจหนักๆที่ทำให้ต้นคอฉันขนลุก ฉันรู้สึกถึงเงานั้นใกล้ขึ้น ใกล้จนแสงแดดที่เคยส่องบนหลังฉัน ถูกบดบังหมด ความเงียบแทรกกลางเรา หนาแน่นเหมือนกำแพง และฉันรู้ ว่าถ้าพูดอะไรพลาดแม้เพียงคำเดียว ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันที ฉันกลืนน้ำลายที่ขมในคอ พยายามรวมสติ ก่อนเปล่งเสียงเบาๆเสียงที่สั่นจนแทบฟังไม่ออก ฉันแค่จะกลับบ้านแม่ เงาที่ทับฉันนิ่งไปชั่ววินาที ความนิ่งนั้นไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความนิ่งที่ทำให้อากาศหนักขึ้น หนักจนไหลลงกลางอกเหมือนหินก้อนใหญ่ อีกก้าวหนึ่งดังขึ้น หนักกว่าเดิม และครั้งนี้ ใกล้จนฉันรู้สึกได้ถึงความร้อนของร่างเขา พุ่งเข้ามาทางแผ่นหลังฉัน ปลายนิ้วของเขา แตะลงบนข้อศอกฉัน สัมผัสเบา แต่แรงพอจะทำให้เข่าทั้งสองสั่นระรัว รอบตัวยังคงเงียบ แต่หัวใจฉันกลับเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนกำลังจะทะลุออกมาจากซี่โครง ฉันระงับเสียงสั่นในคอ พร้อมดึงแขนกลับ แต่ก่อนที่ฉันจะขยับ เสียงของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทุ้ม ช้า และแฝงความหมายที่ทำให้ลมหายใจฉันหายไปทันที เธอคิดว่าบ้านนั้นจะรับเธอกลับไปจริงหรือ คำพูดนั้นเหมือนกับลมหนาว พัดตัดผ่านผิวจนเจ็บ ฉันชะงัก หัวใจตกวูบ เขาเอียงหน้ามาใกล้ขึ้น ลมหายใจอุ่นปะทะแก้มฉัน ทั้งที่แสงรอบตัวร้อนจนแสบผิว แต่สัมผัสของเขากลับทำให้ฉันตัวชา กลับไปก็ยังหนีไม่ได้ เสียงของเขาแผ่วลง แต่คมจนบาดเข้าหู ในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกเหมือนถนนทั้งเส้น หายไปใต้เท้า เหลือเพียงความว่างเปล่า ที่พร้อมจะกลืนฉันทั้งร่าง และก่อนที่ฉันจะคิดต่อ ปลายนิ้วของเขาก็เลื่อนลง จากข้อศอก สู่ข้อมือฉัน ช้า ชัด และแน่นพอจะหยุดทุกการก้าวของฉัน ข้อมือฉันถูกจับไว้อย่างมั่นคง ไม่แรงจนเจ็บ แต่แน่นพอให้ฉันรู้ว่า เขาจะไม่ปล่อยง่ายๆ ผิวของเขาอุ่น ไหลผ่านข้อมือของฉันเหมือนเปลวไฟ แต่ความรู้สึกกลับเย็นวาบ เหมือนเลือดในเส้นเลือดทั้งหมดหยุดไหล ฉันพยายามดึงมือกลับ แรงสั่นของกล้ามเนื้อทำให้ข้อมือฉันสั่นระรัว แต่เขาไม่ขยับ ไม่คลาย ไม่ลังเลแม้เสี้ยววินาที ลมหายใจฉันเริ่มถี่ ความร้อนในอากาศเปลี่ยนเป็นความอึดอัด เหมือนอากาศในปอดถูกบีบให้แคบลง ฉันไม่กล้าหันไปมองหน้าเขา แต่ฉันรับรู้ได้ถึงสายตานั้น สายตาที่เหมือนกำลังจ้องทะลุหลังฉัน ลึกลงไป จนถึงจิตใจที่กำลังสั่นไหว เสียงรถที่วิ่งผ่าน เริ่มห่างออกไป เหมือนโลกด้านนอกค่อยๆถอยจากเรา ปล่อยให้มีเพียงเขา และฉัน ยืนอยู่ในความตึงเครียดที่หนักจนอึดอัด เขาขยับนิ้วเล็กน้อย การขยับเพียงเสี้ยววินาทีทำให้ฉันสะดุ้ง เหมือนเส้นประสาททั้งแขนชาดิก เธอรู้หรือไม่ว่า การเดินออกไปแบบนี้ มันหมายความว่าอะไร เสียงของเขาช้า และต่ำลงกว่าเดิม เหมือนต้องการให้ฉันฟังทุกถ้อยคำชัดเจน ฉันกลืนน้ำลาย คอแห้งจนรู้สึกเหมือนมีเศษฝุ่นบาดข้างใน ฉันไม่ไหว คำพูดไหลออกมาเอง เบา แทบไร้เสียง แต่เป็นคำเดียวที่ฉันยังสามารถพูดได้ เขาขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีก เงาของเขาทับบนเงาของฉันจนไม่เหลือช่องว่าง ราวกับเขาตั้งใจจะลบการมีอยู่ของฉันลงด้วยอำนาจของเงานั้น ไม่ไหวอะไร เสียงเขากระซิบข้างใบหู ลมหายใจอุ่นๆทำให้หัวใจฉันสะดุดจังหวะ เหมือนกลไกภายในหยุดทำงานชั่วขณะ ฉันเม้มริมฝีปากแน่น เพราะความกลัวไหลบ่าขึ้นมาจนคอชาฉันรวบรวมแรงทั้งหมดในร่าง ก่อนเปล่งคำตอบออกมา สั่น และแตกหัก เหมือนกระจกเก่าที่ถูกกระแทก ไม่ไหวจะอยู่กับแม่ของคุณ เงามืดของเขาค้างนิ่งในทันที นิ่งจนฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหยุดไหล ความเงียบคลุมเราเหมือนผ้าหนาๆ ทับตัวฉันจนหายใจไม่ออก ข้อมือฉันในมือเขา ร้อนขึ้น ร้อนจนเหมือนโลหะถูกอบไฟ แต่เขายังคงไม่ปล่อย แววตาของคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง แม้ฉันไม่เห็น แต่สัมผัสได้ ถึงความเปลี่ยนแปลงแปลกประหลาด ที่ทำให้ต้นคอฉันเย็นวาบจนชาใจ ลมหายใจเขาชะงักหนึ่งครั้ง ก่อนเสียงของเขาจะดังขึ้นอีกครั้ง เบา แต่ชัดเจน จนทำให้ส้นเท้าฉันสั่น แล้วเธอคิดว่า ฉันจะยอมให้เธอกลับไปง่ายๆหรือ มือที่จับข้อมือฉัน ขยับบีบแน่นขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่พอให้ความกลัววิ่งขึ้นสันหลังอย่างรวดเร็ว เสียงนี้ ท่าทีนี้ น้ำหนักของสายตาที่ฉันไม่เห็น แต่รับรู้ได้ทั้งร่าง ทั้งหมดรวมกันเป็นสัญญาณ สัญญาณที่ชัดเจนว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะเผชิญต่อไป อาจหนัก และน่ากลัวกว่าที่ฉันคาดไว้มาก ฉันสูดลมหายใจลึก พยายามควบคุมเสียงสั่น ก่อนเอ่ยออกไปช้าๆ เพียงเพื่อยื้อวินาทีที่ยังเหลืออยู่ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับฉัน คำพูดของฉัน เหมือนใบมีดบางๆ แทงเข้าไปในความเงียบ แต่ยังไม่พอจะตัดข้อมือที่ถูกจับไว้แน่น เขาโน้มหน้าเข้ามาอีก เงาของเขาคลุมฉันจนมิด ก่อนเสียงทุ้มๆของเขา จะดังข้างหู หนัก อุ่น และเย็นในเวลาเดียวกัน ถ้ามันเกี่ยวกับสิทธิ์ เธอก็ไม่ควรเดินออกจากบ้านนั้นตั้งแต่แรก หัวใจฉันเต้นสะดุดอีกครั้ง เหมือนโลกกำลังจะดึงฉันกลับไปสู่ที่ที่ฉันเพิ่งหนีมา และขณะที่ลมหายใจฉันเริ่มสั่นแรง เขาก็ขยับมือ ดึงฉันเข้าใกล้เขาอีกเพียงครึ่งก้าว ครึ่งก้าวที่ทำให้ร่างฉันแข็งค้าง จนแม้แต่เงาของฉัน ก็เหมือนจะหนีออกจากตัวเองไม่ได้อีกต่อไป แสงแดดที่ส่องลงบนถนนเริ่มอ่อนลง ลมอุ่นพัดผ่านเหมือนเตือนให้ฉันตัดสินใจเสียที ฉันสูดลมหายใจลึก รวบรวมเรี่ยวแรงที่ยังเหลืออยู่ แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองเขาตรงๆเป็นครั้งแรกตั้งแต่เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มต้น สายตาของเขาคม เต็มไปด้วยความสับสนซ่อนอยู่ลึกๆ ความโกรธความดื้อดึง และความหวั่นไหวที่เขาไม่เคยยอมรับ ฉันปล่อยลมหายใจช้า ก่อนพูดออกไป เสียงไม่ดัง แต่หนักแน่นมากพอจะสั่นระยะห่างระหว่างเรา เราสองคนกำลังจะทำร้ายกันโดยไม่รู้ตัว ถ้ายังฝืนอยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัย มันจะยิ่งแย่ลง ทั้งสำหรับฉัน และสำหรับคุณเอง ข้อมือฉันในมือของเขาขยับ แรงบีบเริ่มคลายลง นิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนใจเขากำลังต่อสู้กับตัวเอง ฉันค่อยๆดึงมือกลับ บนผิวยังคงร้อน แต่ไม่มีแรงเหนี่ยวรั้งอีกแล้ว เขามองมือของตัวเอง ราวกับไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อจากนี้ ความเงียบระหว่างเรา ครั้งนี้ไม่ใช่ความอึดอัด แต่เป็นความเงียบที่ยอมรับความจริง แม้จะไม่อยากยอมรับ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ก้าวที่ทำให้หัวใจฉันเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะกลัว เพราะนี่เป็นก้าวแรกที่ฉันเลือกด้วยตัวเอง ฉันจะกลับไปบ้านแม่ก่อน เพื่อให้ใจสงบ แล้วค่อยคิดว่าเราจะไปต่อกันอย่างไร เขาเงียบ สายตาไหวเล็กน้อย แต่ไม่ยืนขวาง ไม่ดึง ไม่สั่ง มีเพียงสายลมที่พัดผ่านระหว่างเรา เหมือนเปิดทางให้ฉันเดินออกไปจริงๆ ฉันหันหลัง ก้าวอย่างมั่นคง ถนนยาวไกล แต่ไม่อึดอัดเหมือนตอนแรกอีกต่อไป เสียงฝีเท้าของฉันดังก้องในอก เป็นเสียงที่เบา แต่ชัดเจนว่าฉันกำลังเดินกลับไปหาที่ปลอดภัย กลับไปหาความรักที่ไม่ต้องแลกด้วยความกลัว แสงแดดอุ่นไหลลงบนไหล่ฉัน เหมือนยืนยันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้อง ฉันเดินต่อ โดยไม่เร่ง ไม่หนี แต่ปล่อยให้ลมเช้า พาความหนักในใจออกไปทีละน้อย และในที่สุด เมื่อมองเห็นป้ายรถเมล์ชัดเจนอยู่ข้างหน้า ฉันรู้ว่า เรื่องราวบทนี้ ได้ปิดลงอย่างสงบ เพราะไม่ฉันเริ่มต้นบทต่อไป ด้วยหัวใจที่รู้จักปกป้องตัวเองแล้วอย่างแท้จริง